ว้าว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 คุณผู้ชมคะ ดูคุณป้าเวียงกับตาแหวงค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 โหล
จะไปไหนกันเนี่ย ป้าไปไหน จะไปท้ายสวน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าป้าเวียงจะพาตาแหวงไปไหน
จริงๆเอฟเฟกต์มันต้อง1 2 3โหล 1 2 3สวัสดีครับ1 2
โอ้รู้แล้วว่าเขามาที่ไหน ตรงต้นโพค่ะ
5 6 7 8 9 1 2 3เปิดไมค์ให้มันเท่าๆกันนะ
ต้นโพต้นนี้เป็นต้นโพที่ หุ้มอยู่กับต้นตาล
ไม่ได้ครับ 1 2 3
เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนะคะว่าต้นโพต้นนี้ ทำไมเกิดมาแปลกๆที่เสียง
ไม่เป็นไร
test test อยู่นั่นเขา test เครื่องเสียงนะคะ
โหล 1 2 3 4 5
คุณกำภูก็ test เครื่องเสียง
1 2 3
ป้าเวียงพายเรือ เดี๋ยวนะ ในมือพี่เพชรนี่
1 2 3
เขาถือ
1 2 3 4 5โหล 1 2 3 4 5 1
กล้วย อะไรอะอะไรอะไร เครื่องเซ่นไหว้
1 2 3 4ถ้าไม่ให้อู้ก่อน
โอ้ นี่คือแม่หมอนะคะ
1 2
ผู้ต้นคิด
1 2 3 4 4 5
คือป้าพาคิดว่า
โหล1 2 3
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเหนือธรรมชาติ
1 2 3
อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่ทราบหรือว่ามองไม่เห็นนะคะ
ทำไม ไม่ร้อง มันต้องมี
คุณป้าก็เลยแนะนำว่าเราควรจะทำพิธีบูชาผูกผ้าสามสี
1 2 เดี๋ยว คือจริงๆมันมีนะ
คุณป้าบอกว่าชีวิตจะได้รุ่งโรจน์เพราะว่า
มีใน เดี๋ยวเปิดดูได้ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสใน
ต้นไม้เนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นมีแต่ขึ้นมีแต่โต
รายละเอียดอยู่โอเค
นี่ป้าพาแกบอกว่าไม่รู้ละฉันเห็นอะไรฉันได้ทำไปก่อน ไม่เสียหาย ไม่เสียหายแล้วก็ไม่เดือดร้อนใคร ดูป้าพานะคะเจ้าพิธีมาแล้วนะคะ <laughs> นี่มาครั้งแรกป้าพาก็ตาดีมากเลยนะ
คนจะมาเยอะ
นี่ถ้าเจ้าของบ้านเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็รับแขกไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะคุณป้า
น้องเพชรถูก2 งวดย้อนแล้ว
ถ้าอ๋อนี่ คุณเพชรค่ะคุณเพชรที่ถือผ้าเนี่ย เข้ามาบ้านนี้บ่อยมากเขาถูกหวยไป2 งวดแต่ยังไม่รวยนะคะถูกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนะ คุณผู้ชมคะมีเสียงแว่วๆมา มีอีกหนึ่งป้านะคะโอ้ยคุณหนึ่งแม่ค่ะ <laughs> นั่งลุ้นให้กำลังใจอยู่ฝั่งนู้นเดินมาไม่ไหว แม่ทองนาคแม่ทองนาค เอาผ้าขนหนูคลุมหัวแล้วก็ตะโกนบอกว่าให้ทำอะไรนะแม่ แต่รู้สึกว่า เราจะมีปัญหานะคะ ผ้าสั้นไป
ท่านเป็นนิดเดียว
สั้นไปนิดเดียว
เอาหนังยางผูก
โอ้ไม่หุ้มอ่ะ ใช้หนังยางผูกกะผิดกะผิด ป้าบอกว่าขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทั้งบ้านก็ไม่ใช่ว่าจะมีใครเชื่อทุกคนนะคะแต่เพื่อความสบายใจของป้าพา ซึ่งแกมาครั้งแรกแกมาเห็นต้นไม้มันแปลกขึ้นแปลกๆแกก็เลยขอที่จะ ทำซะหน่อยนะคะ ให้พี่เพชรไปซื้อผ้าสามสีมา เสียงเพลงฝั่งนู้นก็ดังดัง ฝั่งนู้นเขาก็ทดสอบเครื่องเสียงกันนะคะคุณกำภูกับพี่สำรินโอ้โห เอานะคะพี่เพชรกำลังทำพิธี อธิษฐานจิตนะคะ ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่ได้ ให้ใครเชื่อตามค่ะ เรื่องแบบนี้บุคคลส่วนใครส่วนมัน อธิษฐานนานมากเลยพี่เพชรอ๋อเรียบร้อยแล้ว ก็ปักธูปนะคะ ใครไม่เชื่อก็อย่าว่ากันเนาะ <laughs> นะคะพี่เพชรโภชนาของเรานะคะเป็นน้องสาวพี่กำภูนะคะแล้วก็มีคุณป้าพา ที่เป็นแขกประจำสัปดาห์แล้วก็คุณป้าเวียง เชฟ ระดับ ประเทศของเรา <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะพิธีกรรม พิธีกรรมจบเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปคุยกับสองป้าอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงเชื่อแบบนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปคุยกับป้าที่บ้านดีกว่าเพราะว่านี่อยู่คนละฝั่งไม่สามารถข้ามไปได้เป็นต้นโพที่หุ้มต้นตาล สูงขึ้นไปนู่นเลยนะคะเนี่ยค่ะต้นตาลยอดสูงมากแต่ว่าต้นโพเนี่ยหุ้มเอาไว้เหมือนเขาโตมาพร้อมๆกันน่ะ แต่หุ้มยังไงต้นตาลก็ไม่ตายซึ่งแปลกมากนะคะหลังจากที่เขาทำพิธีเสร็จแล้วนะคะผูกผ้าสามสีจุดธูปบอกกล่าวแล้วนะคะเราก็อยากจะรู้ว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะคะ เดี๋ยวถามคนแรกก่อนคนที่เฝ้าธูปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้นอนเปลสบายแล้ว ได้ข่าวว่าเคยฝันเหรอ
ฝันค่ะฝัน
ฝันว่า
มาครั้งแรกเลยนะที่บ้านเนี้ย มานอนจอดรถไว้ตรงนั้นอะ พอจอดรถเสร็จพอตอนคืนนอนว่าเอ๊ะอยู่ดีๆตะลินก็เข็นรถคันนี้ไปลงน้ำตรงนู้นอะ เฮ้ยเราก็โวยวายว่าเฮ้ยเข็นรถฉันไปลงน้ำทำไมว่า เสร็จแล้ว ก็ใช้ให้ไปลากขึ้นมาพอลากขึ้นมามือเนี่ยเหมือนกำดินขึ้นมาพอกำดินขึ้นมาเสร็จเอ๊ะเราก็มามองเสร็จแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดินนี่นาเขาหันหน้ามามองเรา พญานาคนี่นาเราอุทานนะ บอกพญานาคนี่นาเสร็จแล้วเราก็เลยวางลงพอวางลงก็กลายเป็นพญานาคอะเลื้อยข้ามไปเนี่ยสองตัวสีน้ำตาลองค์ใหญ่มากแล้วหัวเราะเสียงกังวานเลย
หัวเราะอ่ะไม่ดุ
ใช่ไม่ดุไม่ดุหัวเราะเสียงกังวานนะก่อนจะข้ามคลองไปอะแล้วพอมาอีกวันก็ฝันอีก ฝันเห็นปู่อีกฝันเห็นปู่ว่ามาอยู่ตรงเนี้ย
ปู่คืออะไร
ตรงต้นกล้วยอะปู่พญานาคอะ
อ๋อ
มาอยู่ตรงต้นกล้วยเนี่ยก็เลยถามปู่ว่าปู่อยากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าอยากอยู่เดี๋ยวจะบูชามา แล้วปู่ก็หันหัวกลับไปตรงที่รถลงอีก
คือหลังบ้านเลย
ใช่ก็เลยเอ๊ะยังไงแต่ตั้งนั้นมาถูกหวยสองงวด
มันบังเอิญหรือว่ามันยังไงกันแน่นะ แต่กำภูรัชนีเนี่ยไม่เคยฝันไม่เคยมีโชคอะไรเลย
เป็นคนที่ไม่มีโชคอะไม่มีดวงเรื่องเนี้ยแต่ตั้งแต่ฝันเห็นเนี่ย ฝันเห็นปู่เนี่ยถูกหวยมาสองงวดติด
มันก็แปลกนะเรื่องแบบนี้นะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล
ใช่
เดี๋ยวไปถามอีกสองป้านะคะ
โอ้ฉันกลับบ้านฉัน
ไม่ต้องปฏิเสธความรับผิดชอบคุณป้า
แม่ แม่ แม่หัวเราะใหญ่ แม่ฉันมาสนุกไหมแม่
นี่
ชอบนะเดี๋ยวมาอีก
พี่กำภูรู้เปล่า
ถามเจ้าของบ้านหรือยัง
ตอน
ไม่อะถามแม่นะไม่อยาก
ไม่ต้องถาม
เนี่ยพี่กำภู
นะ
รู้เปล่าว่าบ้านพี่อ่ะเขาทำพิธีกรรมไปเรียบร้อยละ
ไปทำตอนไหน
อ้าวไม่รู้เรื่องเลยนี่เจ้าพิธีอยู่นี่ค่ะเป็นคนสั่งผ้าสามสีเลยป้าพา
เอา เหรอ
สั่งผ้าสามสีมาแต่เช้าเลย
เอาเหรอ ก็ดีครับอะไรที่ทำให้มีความสุขกายสุขใจสบายใจเนี่ยทำไปเถอะ
สบายใจ ค่ะต้องถามว่าพาว่า
เนาะ เออ
นึกยังไงป้าพาเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ แล้วนึกยังไงถึงไปเห็นต้นไม้ต้นนี้อะคะ
ใช่เห็นต้นไม้ต้นนี้มันคือแบบเป็นต้นโพแล้วต้นโพเก่าแล้วเราไม่เคยเห็นนะมีต้นตาลอยู่ตรงกลางแล้วมีต้นโพล้อม
อืม
อื
รอบอ่ะมันสวยงามมากอ่ะ
ม อืม
เห็นแล้วชอบทึ่ง
อืม
เพราะว่าเป็นคนแบบไหว้พระอะไรอย่างนี้มีอะไรนะไหว้หมดอ่ะ
ตกลงไหว้พระหรือไหว้
ได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี้ตื่นตั้งแต่ตี 5
ตื่นทำไมอะ
ไปนั่งสวดมนต์อยู่หน้าต้นไม้ใช่ไหม
ไปตรงนู้นอ่ะไปตรงนู้นไปสวด
ตรงกลาง
ไปนั่ง
มนต์จ้ะ
สวน
สวดมนต์เลยเหรอ
ใช่ไปนั่งสวดมนต์จ้ะ
ไปนั่งสวดมนต์เลย ตรงลานที่ม
มีกีองฟาง
อ๋อ
กองฟางอ่ะแล้วหัน
นะจ้ะ
อ๋อ
หน้าไปทางต้นโพใช่ไหม
ใช่หันหน้าไป
ทำไมเมื่อคืนฝันเหรอคะคุณป้าหรือว่ายังไง
หันหน้าไปทางต้น
ไม่อะคือเราอยากทำสิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นในสถานที่นี้อะนะแล้วก็นอนแล้วก็รู้สึกร่มเย็นน่ะ
อ๋อ รู้สึก
มีความร่มเย็น
คือหลังจากนอนเมื่อคืนแล้ว
จ้ะมีความสุขอ่ะ
มีความสุข
จ้ะก็เลยไปไหว้
อากาศก็ดีใช่ไหม
จ้ะ เป็นนิมิตที่ดีก็เลย
ค่ะคือแค่นั้นเองเหรอคะ
แต่แค่นี้แหละจ้ะเราก็
แล้วคุณป้าเห็นไปเห็นตอนไหนเพราะว่าคุณป้ามาเมื่อวานเดินในสวนรอบนึงใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะ
เนี่ยหนูมาประมาณ10 ครั้งนะเพิ่งจะสังเกตเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะ
เหรอไม่มีเซนส์นะสิป้าพามีเซนส์ไหม
เพราะว่าไม่มีเซนส์ไม่ได้เงยขึ้นไปดูเลยว่าเอาเป็นต้นโพที่หุ้มต้นตาล
อืม
คุณลำพูชี้ให้ดูถึงได้เห็น
เนี่ยเป็นต้นมันหายากนะคะมันไม่มีอะไม่มีที่ไหนอะต้นโพก็ขึ้นเฉพาะต้นโพ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นมีต้นตาลอยู่ตรงกลางแล้วต้นโพแล้วก็ถามว่าอันนี้ต้นโพนี่นานหรือยังเขาบอกนานแล้วแต่มีความคิดว่าต้นโพที่ว่ามันนานแล้วอะมันจะต้องมีเทวดาอะไรอย่างเงี้ยมาสิงสถิตอยู่
อ๋อคำโบราณ
ใช่ค่ะ
โบราณก็บอกว่า
ก็
โบราณ
ต้นไม้เนาะ
พระพุทธเจ้าตอนพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เทื่อที่ใต้ต้นโพไงพุทธคยาใช่ไหมโพธิคยาพุทธ
อืม
เนี่ยเพราะว่ามัน
คยา
ก็เลยเป็นไม้มงคลไปเลย
เป็นไม้มงคลครับต้นโพเกิดที่ไหนก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความตื่นรู้เบิกบานความสุขความสมบูรณ์ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วป้าพาได้ตัวไหนมาไหม
เออ หมาหรือหมาหรือแมว
ครับ ข้างบนหรือข้างล่าง
เดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวก็รัฐบาล
นึกว่าได้สองตัวเลยตามหลัง
ตกลงได้เปล่าถามจริงได้เปล่า
แล้วมันเดี๋ยวเขาไม่ถูกเราเป็นพิษเป็น
ป้าพา
มันให้เขาเสียสตังค์
เอาว่าให้ป้าพาถูกก่อนแล้วค่อยบอกแล้วกัน
เอาเถอะ
อ่า
บอกให้คุณกำภูแล้วกัน97
ว้า
เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะ
เอาละ
แต่จริง
คะ
ครับ
50 บาทก็พอมั้ง
ไม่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 
ครับเราต้องเชื่อป้าพา
ลอตเตอรี่ 50 บาทซื้อได้เหรอป้าพา
ไม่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 
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถยังไง
มันต้องมี 80
เราก็มั่นใจ
เออ